อ่ะยังอยู่กันที่เรื่องชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยนะ พลโทบุญสินพาดพาดกลางเนี่ยนะครับกลายเป็นขวัญใจของคนไทยนะครับจากเดิมซึ่งเราก็คนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารในแวดวงทหารก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเสียงไม่ค่อยได้เห็นหน้าท่านหรอกนะครับเพราะก็ท่านก็ทำงานตามปกติของท่านไปไม่ค่อยออกสื่อแต่พอมีสถานการณ์แบบนี้ภาพข่าวออกท่วงทำนองการให้สัมภาษณ์การพูดจาต่างๆเนี่ยโอ้โหคนบอกเออต้องแบบนี้นี่ชายชาติทหารเข้มแข็งนะแล้วก็มีจุดยืนชัดเจนเรื่องการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ นะครับก็จะมีมุมที่แบบ มีมุมน่ารักมุมเบาๆนะ เฟซบุ๊กคุณวัฒนานานุ่วมนะก็ได้
มาเยี่ยมเนี่ย
แชร์คลิปมานะครับว่าเป็นบรรยากาศที่ช่วงนี้เนี่ยนะครับแม่ทัพ บุญสินเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะครับก็ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน บริเวณชุมชนตามชายแดนนะครับที่ จังหวัด อุบลราชธานีนะครับที่น้ำยืนเนี่ยนะครับแล้วก็มีเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับว่าพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยนะครับพร้อมด้วย พลตรีวีรยุทธ์ลักษิณนะครับนั่นเป็นรองแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็พลตรีสมภพภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับไปพบปะกับชาวบ้านตายอยโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ ชายแดน ช่องบกนะที่มีจุดปะทะกันเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ในระยะยิงปืนใหญ่ของกัมพูชาด้วยนะท่านก็ไป ให้ขวัญกำลังใจนะครับไปให้ขวัญกำลังใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปเตรียมพร้อมดูแลพื้นที่เราดูแลประชาชนว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติอะไรกันอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีภาพมุมหนึ่งที่แบบนี้นะครับท่านก็ พูดนะคือเนื่องจากท่านเนี่ยเป็นคนอีสานนะเป็นคนอุดรนะ ไป ไปเจอคนอีสานเนี่ยจะพูดกลางก็กระไรอยู่นะก็เว้าอีสานกันนะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันครับ
มาเยี่ยมเนี่ยแม่ทัพกับรองแม่ทัพมา มาให้กำลังใจพวกเขาว่า สถานการณ์เป็นอย่างไร สถานการณ์ทั้งนา ดีขึ้นแล้วนะครับ นะครับบ่ให้มีการยิงกัน มันสิกระทบกับพี่น้องเขานะครับก็พยายาม แต่ปัจจุบันเนี่ย กำลังคุยกันอยู่เจรจากันอยู่ นะครับมีข่าวสารหยังก็ เดี๋ยวสิให้หน่วยทหารในพื้นที่ก็แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้เพิ่นมาบอกสู่เฮา ความคืบหน้าจังใด นะครับไหนผู้ใหญ่ยกมือหน่อยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ครับติดตามสถานการณ์เด้อดูแลลูกบ้านนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเมื่อ หมู่บ้านเรานี่ ถ้าจะมีการอพยพก็จะมีเจ้าที่มาบอก ระยะนี้ ผมคิดว่า บ่ต้องอพยพอพยพหรอกครับบ้านเฮาอยู่ไกลอยู่ นะครับแต่ระยะระยะปืนอาจสิถึง นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามเมืองก่อนว่าขนาดใด ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ให้พวกเขาก็ทำมาหากินตามปกติเนาะ แต่ว่าแนวชายแดนก็จะจะเฝ้าไป นะครับจะเฝ้าเข้าไปแนวชายแดนฮะเก็บเห็ดเก็บหยังก็ ก็จะเฝ้าไปสะก้อนก็เก็บห่างๆสะก้อนนะครับสิไปหยังยังสงสัยก็ถาม ทหารเพิ่น นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ แนวชายแดนมีทหารมีลูกหลานพวกเราอยู่ เต็มไปหมดตอนนี้สบายใจได้นะครับ ไม่มีปัญหา แม่ทัพก็อยู่ข้างหน้าพวกเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่พุ่นไปอยู่พุ่น อยู่โคกพุ่นละ นะครับคุณพ่อคุณแม่สบายใจ นะครับ สบายใจได้ว่ามีทหารคอยเป็นรั้วของชาติ ทางหลังนี้ก็ฝาก ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับได้ดูแล นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ให้มีความรักชาติรักแผ่นดินนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอะไรให้รักษาไม่คีกันเด้อนะครับ มีผู้ใดที่ถามผมบ่ <laughs> เห็นแต่อยู่ในข่าวเนาะ <laughs> มีบ่ครับมีผู้ใดที่ถามผมบ่
อ้าวมีผู้ใดจะถามผมบอนะครับท่านแม่ทัพบุญศิลป์พาดกลางนะครับเป็นคนอุดรเห็นว่าเป็นคนอำเภอบ้านดุงนะคนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับไปอีสานก็ต้องเว้าอีสานกันไปเพื่อไปให้กำลังใจชาวบ้านไปดูความพร้อมนะฮะแล้วแหมผมชอบคำหนึ่งนะครับท่านแม่ทัพบอกว่าบรรดาแม่ทัพต่างๆเนี่ยผู้บัญชาการต่างๆในพื้นที่เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ข้างหลังท่านนู่นไปอยู่ข้างหน้าคือไปอยู่แนวหน้าประชาชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปก็ประชาชนจะได้อุ่นใจไงว่าทหารเนี่ยนะครับดูแลประชาชนอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าแม่ทัพเนี่ยไม่มีคำว่าถอยสำหรับแม่ทัพคนนี้รวมถึงทหารไทยทุกคนด้วยนะครับ